C1 เทค 1 วิเคราะห์ฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP และลาวสตาร์ งวดประจำวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2564 มาแล้วจ้า action สวัสดีนะครับ พี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ก็เมื่อวานต้องขออภัยด้วยครับ เมื่อวานก็มีอาการเจ็บท้องนิดหน่อยฮะแล้วก็วันเกิดด้วยครับ ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่มาครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณด้วย พี่ๆที่อวยพรวันเกิดนะฮะ ไม่ว่าจะทางไลน์หรือว่าทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะที่จำวันเกิดกันได้ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูงวดประจำวันที่ 14 กันเลยนะครับ14 มีนาคม 2564 ครับ ฮานอยปกตินะฮะ 7 ครับ 78 76 75 74 72 91 97 ครับ 573 578 576 นะครับ นี่คือฮานอยปกตินะฮะ14 มีนาคม 2564 ครับ ฮานอยพิเศษฮะ 5:30 ครับ ผมคิดว่า 3 ฮะ 37 34 32 38 35 36 46 52 937 934 932 นะครับ หลักร้อยให้ 9 ตัวเด่นให้ 3 นะฮะ ต่อมาฮานอย VIP กันเลยนะครับ 14 มีนาคม 2564 ฮานอย VIP ครับ ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งจ้ะ4 แล้วก็ 5 ครับ 40 45 46 58 56 57 48 59 940 945 946นะครับ แล้วชุดสุดท้ายนะฮะคือลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เนี่ย ออกรอบเวลาอะไรกันครับ บ่าย 3:30 ฮะลาวสตาร์จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า3แล้วก็4ฮะ 3 4 3 2 3 7ครับ 4 5 4 6 4 7 3 8 4 9ครับ 8 3 4 8 3 2 8 3 7ครับ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับก็ขอพี่ๆทุกท่านโชคดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ